สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งหน้าแรกนะครับของ Microsoft Edge ให้เป็นหน้าเว็บไซต์ของ Google นะครับ ปัจจุบันนะครับเวลาหลาย ๆ คนทำการเปิดตัวเบราว์เซอร์ขึ้นมาอาทิเช่นในส่วนของตัว Microsoft Edge นะครับแล้วอยากให้ Microsoft Edge ทำการเปิดหน้าแรกของเว็บไซต์ Google ขึ้นมาได้เลยนะครับ เพื่อจากนั้นเราจะทำการ Search ค้นหาสิ่งต่างๆ ได้ต่อไปได้อย่างง่ายดายนะครับ หรือว่าจะทำการตั้งหน้าแรกให้เป็นเว็บไซต์ของเรา หรือว่าเป็นเว็บข่าวสารหรือฟีดข่าวสารต่างๆ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แล้วถามว่าวิธีการ set up ค่านะครับ ในการที่เราทำการเปิดตัว Microsoft Edge มาจะให้เปิดสักเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ในส่วนนี้จะมีการตั้งค่าอย่างไง เราก็มาดูกัน ขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนๆทำการเปิดตัว Microsoft Edge ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่ปุ่มมุมขวานะครับ มันจะมีปุ่มที่เป็นในส่วนของจุดไข่ปลาที่เป็นตัวในส่วนของเมนู Setting นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วให้เพื่อนๆทำการเลือกเมนู Setting เมื่อทำการเลือก Setting มาเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเมนูที่ 4 นะครับ Start Home and New Tab นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลือกในหัวข้อนะครับ When Edge Start นะครับ โดย default มันจะทำการเลือกเป็นในส่วนของ Open the New Tab Page นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการเลือกกดนะครับ Open this page นะครับ แล้วก็ทำการกด add a new page ลงไป ก็ใส่ URL ที่เราต้องการลงไปอาทิเช่นนะครับ google.co.th จากนั้นกด add นะครับ เมื่อทำการกด add มาเรียบร้อยนะครับ มันจะเข้ามาสู่ในหน้าตรงนี้นะครับ ก็คือเวลาเราทำการเปิดตัว Microsoft Edge มันจะทำการเปิดตัว Google ขึ้นมาให้เอง หน้า Google ขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ ส่วนในอันนี้สอนเพิ่มเติม ส่วนในกรณี Home Button นะครับ Home Button ก็คือในส่วนตรงนี้รูปบ้านนะครับ เราสามารถใส่ URL ลงไปได้ว่าอยากให้เวลาเรากดมาที่ Home เราจะให้เปิดเว็บอะไรอาทิตัวอย่างนะครับ ผมก็เลือกใส่เป็น google.co.th นะครับ แล้วก็กด enable ไว้ เวลาเรากลับมาเราก็สามารถกดปุ่ม Home นะครับ กลับมาหน้า Google ได้เลย สมมติว่าอยู่บนเว็บไซต์อะไร windowssiam.com เว็บไซต์ผมเองนะครับ ผมอยู่หน้านี้นะครับ แล้วผม กดปุ่ม Home มันก็จะกลับมาหน้า Google นะครับ มันคือการเซตตรงหน้า Home Button นะครับ ในส่วนของ When Edge Start อย่างที่ผมอธิบายของคลิปนี้ก็คือเวลาเราทำการปิดแล้วเปิดตัว Microsoft Edge ขึ้นมา มันก็จะทำการเปิดหน้าแรก เป็นเว็บไซต์ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็น trick ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการ setup บนตัวเบราว์เซอร์นะครับสำหรับตัว Microsoft Edge ว่าเพื่อนๆอยากได้ตั้งค่าเป็นหน้า Home Page เป็นอะไรนะครับ Startup เป็นอะไรของเว็บไซต์อะไรนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ